สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องแบบว่ากินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ โอ้โห โคตรหอมเลย ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นมาม่าเผ็ดมาเลเซีย นี่สีอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะต้องรอให้มันซอสออกให้หมดแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นาน ไม่ค่อยมีกลิ่นว่ะ เอาเท่านี้ก่อน มันได้เท่านี้อ่ะ มันที่เหลือมันเอาออกไม่ได้แล้ว มันจะเผ็ดสักขนาดไหนเชียว ฮะ เห็นเขาบอกเผ็ดนักเผ็ดหนาเนี่ย มันจะสู้กับฉันได้ไหม โอ้ เดี๋ยวนะ เส้นมันยังแข็งอยู่เลยเนี่ย เออ ตายแหละ โอ้ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่มันซอสอะไรอ่ะ สารกันบูดไหมอ่ะ เดี๋ยวลองกินเท่านี้ก่อน ทุกคนมา
แม่ทำกันบอกว่าพี่กับแล้ว ไอ้เขาไปทำนี้ สวัสดีค่ะ
โคตรอร่อยเลยครับ มานี่น้อง กิน
ขอบคุณค่ะ
มาดูกันว่ามันจะเผ็ดสักเท่าไหร่ เปรี้ยวจัง ไม่จะเผ็ดตรงไหนเลยอ่ะ โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ มันเปรี้ยวขนาดนี้เลยเหรอ เบอร์น้ำพริก
ให้เรา
ฮะ
ทำเสียงอะไร
ฮะ
ได้
เดี๋ยวแอดทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยวแอดทำไม
71เหรอ
อืม
พัน ตี
เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วย
เดี๋ยวนั่นเราผีไปชวนหนูไปหามาม่านั่นเอง
ได้
ไปนะ ไปนะ เนี่ย
เอามาปองไหม
มามาเป็นลูก
พี่ซื้อมาให้แกนเนี่ยมาไหม โอเคครับมาอันต่อเลย โอ้ยเดี๋ยวมันหกมันหกมันหก เฮ้ย น่ากินไหมเนี่ย เชื่อแล้วว่าเขาไม่ให้กินน้ำ อืม อืม อร่อย อืม
เด็กมีสองชั้นด้วยนะแล้วเตียงนอนสามารถเชื่อมกับสวนสนุกได้ด้วย
แค่ไหนนะ อืมอร่อย
แลนอยู่ในห้องนอนแบบส่วนตัวเอาให้เด็กได้เล่นอย่างสนุกสนานแล้วก็
บอกซี่อย่างนี้ อืม
ด้วยนะต้องไม่ได้ออกนอกห้องเลยข้างในห้องก็สนุกห้องนอนก็เตียงกว้างนุ่มสบายแล้วก็สวยเปิดออกมามีภูเขาแล้วก็สวนน้ำด้วย แถมมีสองห้องโมเลแล้วมัน
เปรี้ยว โอ้โห แกกินมันไหม แกกินทางนั้นไปก่อนได้ไหม
คือนึ่งเลยหนูกันหนูกินมาม่า ได้ไหม
เนี่ยตีนึงเลย
มันค่อยทำกิน
มาเดี๋ยวเปิ้ลซื้อของกินมาให้
พยายามตี 3 นะ
กินไอ้นั่นก่อน
มันทำตี 5 ตี 5 นะ
เดี๋ยวเพิ่นซื้อของกินมาให้
ตี 5 ได้ไหม